สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เยนนี่ก็มาถึงบ้านงานแล้วนะคะ ที่เราจะถวายเพลนะคะเพื่อนๆ ก็นี่นี่คืออาหารที่เยนนี่ทำเมื่อคืนนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงงานแล้ว พูดไปหายใจหอบไป <laughs> เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่คือลาบไก่นะคะเพื่อน นี่คือลาบไก่นะคะ นี่คือขนม ขนมอะไรเอ่ยนะคะ ขนมเอ่อ ถั่วแปบนะคะเพื่อน ทำแล้วก็มึนงงนะคะ ว่าตัวเองทำอะไรไปบ้าง ทำอยู่ห้าเมนูนะจ๊ะ อันนี้ทำห้าเมนูนะคะเพื่อน อันนี้คือ ซูชินะคะ ก็จะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาก็งามคือคนทำเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่เป็นทอดมันนะคะ ทอดมันนะคะ ผลไม้นะคะ แล้วก็ผักนะคะเพื่อน แล้วก็มีขนมจีนนะคะ ขนมจีนคือเราจะทานกับแกงเขียวหวานไก่เด้งของยายนิดนะคะเพื่อน ขนมจีนนี่คือผักงามมากเลยนะคะเพื่อน มาดูนะคะ นี่คือครัวของเรานะคะ ครัวสวยงามมากนะคะยายนิดก็อยากจะได้ครัวแบบนี้นะคะ แต่ว่ายายนิดไม่มีสถานที่นะคะ บ้านยายนิดเล็กนะคะเพื่อน เล็กมาก ชอบชอบมากเลยนะคะ ครัวของพี่คมคายนะคะ คมคาย Culture and Venture นะคะ เขาก็ทำช่อง YouTube เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ส่งคลิปนะคะ มาดูค่ะว่าอาหารเรามีอะไรมั่งนะคะ อันนี้คือต้มยำกุ้งของยายนิดนะคะเพื่อนๆ ต้มยำกุ้งก็ตักไปถวายพระแล้วนะคะ แล้วก็ แกงนะคะ อันนี้คือแกงนะคะ แกงเขียวนะคะ แกงเขียวหวานไก่เด้งซูชินะคะ ชูกินี่นะคะเพื่อนๆ เป็นชูกินี่กับไก่เด้งๆนะคะ แล้วก็ ความเขียวเป็นตำนานนะคะ ความเขียวของยายนิดนะคะ จะเป็นตำนานแกงเขียวหวานเลยนะคะเพื่อนๆ ปิดไว้ก่อน แล้วก็เรามีอะไรอีกเอ่ยนะคะ เรามีอะไรอีก นี่คือแกงกะทิหอยนะคะ นี่ของป้าดานะคะเพื่อนๆของป้าดานะคะ ป้าดาแกงหอยใส่อะไร ใส่หน่อไม้ดองหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ดูเหมือนเป็นหน่อไม้ดองนะคะ แกงหอยหน่อไม้ดองนะคะเพื่อนๆ หอยแมงภู่นะคะ อันนี้ก็เป็นของหวานนะคะเพื่อนของหวานอะไรเอ่ยนะคะ มาดูเอาช้อนมาดู ขอช้อนหน่อย
เด้อ นิด
ค่ะ
กล่าวคำถวาย
โอ้
เซนโดโกแฮมตา
เอ่อวอชกูเชิญรับประทานอาหารนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถวายอาหาร
ดิน โอเคค่ะขอบคุณค่ะ Nej, varsågod.
เพลพระอาจารย์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ญาติโยมก็เชิญมารับประทานอาหารนะคะ
Varsågod.
วอชกู
ทักค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs>
Ja.
อ่ะ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
อาหาร อาหารเราก็มีอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะใครต้องการกินชูชิก็
Ni får hämta.
ได้เลยค่ะนะคะชูชินะคะป้าดาก็จะกินขนมจีนเป็นอันดับีแรกนะคะป้าดา
ขนมจ นอันดับแรกค่ะ
ป้าดาป้าดาดู
ของของป้าดามีนะนี่นะป้าดาแกงหอยล่ะ
แกงหอยใส่อะไรคะ
เอ่อสับปะรดหอย
เอ้าทำไมหนูทำไม
เออภาคกลางค่ะภาคกลาง
หนูว่าหนูบอกผิด
สับปะรดใส่หอย
หนูบอกว่าอ่านหอยหน่อไม้ดอง <laughs> ดูผิดนะคะ เพื่อนๆก็คือแกงหอยเมื่อกี้ก็คือเป็นแกงหอยสับปะรดนะคะไม่ได้ไม่ไม่ใช่
ค่ะแกงคั่วสับปะรดใส่หอย
อ๋อแกงภาคกลางเขาเรียกแกงคั่วสับปะรดนะคะเพื่อน
ทีหลัง ถวาย
Ja, eller hej, hej, hej. Jag har så mycket, hur mycket som helst.
คนภาคกลางคนภาคกลาง
ป้าดาคนภาคกลางใช่ไหม
ใช่ค่ะปทุมค่ะ
ปทุมธานีนะคะป้าดานะคะ
รู้แล้วพี่เดี๋ยว
นี่คือนางงามมาแล้วอ่ะ What a good beauty beauty
จะกินแกงเขียวหวานเหรอ
อืม
แกงเขียวหวานใครน้องเนทหรือคมคาย
ของพี่นิดสิ
โอ้ย ไม่เอ่อคมใครทำไม่เป็นหรอก
เหรอ
เดี๋ยวดูประดาสิ
ไก่เด้งเหรอ
แกง
อืม
แกงเขียวหวานไก่เด้งซูซูกินี่
โอ้โหถึงว่านี่นี่เด้งขึ้นมาเลยเฮ้ย
แกงเขียวหวานนี่คือความเขียวในตำนานนะ
เด้งขึ้นมาเลยเหรอนี่เด้งขึ้นมาเลย
เห็นไหมเด้ง
รู้สึกว่าจะ
ระวังนะต้องมัดขาไว้ไม่งั้นจะเด้ง
อ๋อเนี่ยมันเด้งเข้ามาในจานเลยนะโอ้
เหมาะเหมาะกับการทำกันสองคนอะ
เออ
แจ๋วมากเลยอ่ะ
ดู
แล้วแล้วข้าวทำไม
ดูความเขียวเขียวไหมเขียวไหม
เขียวใส่อะไรเข้าไปใส่สีอ่ะ
ไม่ไม่
ไหน
หน้าอย่างนี้ไม่มีสีนะคะมัน ไม่มีค่ะ
ใส่อะไรเข้าไปถึงเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคลิปออกหนูจะส่งไปให้ป้าดาหนูจะไม่เฉลยนะคะ
เดี๋ยวพ่อ
ว่าเขียวเพราะอะไร
แน่ฮะ
นี่คือความเขียวในตำนานของยานิดนะคะเพื่อน
ความลับอีกเว้ย
ไม่ต้องดูในคลิปนะคะเดี๋ยวถ้าคลิปออกแล้วจะส่งไปหาป้าดาเลยนะคะ
โอเคขอบคุณมากค่ะน้องเนท
อ๋อมีวิธีการทำด้วยใช่ไหมคะพี่นิด
มีค่ะนี่คือต้มยำกุ้งนะคะทุกอย่างทำเสร็จก็คือยกมานี่หมดเลยนะคะ
โอ้ดีดีดี โอ้โห
ถ้าใครจืดจางเค็มอะไรก็เติมเอาเองเลยนะคะเพื่อนๆไม่ใช่เพื่อนๆสิป้าดาแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็น้องน้องฟางนะคะ
ค่ะ
น้องน้องฟางช่องอะไรนะพี่ก็ลืมไปแล้วอ่ะขอโทษทีนะ
มันนานแสนนานมาแล้วค่ะ
คนสวยของเรานะคะ
อ้าขอบคุณค่ะ
เอ่อฟาง สี
ศรีวริยาชาแนล ซึ่ง
ใช่
ซึ่งนานมากแล้ว
ชื่อเรียกยากว่าฉัน
ชื่อเพราะนะคะเป็นชื่อที่เพราะมากเลยนะคะเพราะมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
Varsågod
แล้วจะไป นั่งตรงไหนวะเนี่
vill du vill du visa ansikte i eller bara handen?
ย โย ยืนกิน
Spelar ingen roll. Jag bryr mig inte.
Spelar ingen roll, du är så snygg.
<laughs>
Handsome.
Tack för det.
<laughs> อ้าว bara en killeนะ i huset. <laughs>
ย่อ
Ja. På den där sidan var efterrätt, ja.
Det är efterrätt, efterrätt.
Jo.
Det här förrätt. Men du, du kan äta vad du vill.
Jag har, jag har ingen aning vilken ordning man ska ta här, men.
Och var ska vi sitta och äta?
พ่อดูโซ่
กุ้งนะคะ
ให้แอตตาโปบักคุ้งอีกอัน
Man kan sitta här, ta bort det här, ta bort äh, vad heter
Vad som helst. Jag sitter, ja, någonstans där.
อืม
Ja, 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 man kan ta bort den.
ข้าวคนบาทหัวไหม
ก้นบาทเอาใส่ถุงไว้เลยค่ะข้าวก้นบาทน่ะ
คน บาทเดียวกัน
ให้หนูก็ได้ให้หนูก็ได้ถ้าใครไม่เอาใส่ถุงให้หนูนะจ๊ะ
โอ้ มีแต่คนอยากได้
อะไรอ่ะ
Jag måste prova sån där.
ก็แบ่งกันถ้างั้นก็แบ่งกันนะจ๊ะ
อะไรข้าวบาทคนพระ
ขอบคุณบาท
ข้าวก้นบาทนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
Ska den här vara para till?
เชอเชอแกรสเออเออฮอเวตแกรสเอล
Och sjögräs.
สแด สมกุมมียาลฟัน
Mhm.
เดี๋ยวจะล้างให้ท่านอาจารย์เลย
วาซาบิ อืม
Ja.
Ta den. Du kan ta wasabi också.
Den här.
Ja.
Ja.
แกงเขียวหวานอร่อยนะ
อืมโอ้สุดยอด
ลิตซ่า
Mm.
กับ
Ja,
คุณเธอนั่นแหละ
อืม
Sen när du, före du skruvar, ja, jag lägger så att de blir doppade i det.
ner med.
กินแล้วระวัง
Det är
เด้งนะจ๊ะไก่น่ะ
på dem alltså. Hur långt som det.
ไก่กินแล้วเด้งเด้งนะโอ้ตายแล้วถ้าเกิดกินแล้วเด้งจะทำยังไงต้องมัดไว้นะเนี่ย
Brukar du inte äta sushi?
Jag äter sushi.
ต้องเอาเชือกมาวัด
Kanske sist
Jag kan ta lite mer soja.
มัดไว้นะ
Har du wasabi också?
Mm.
The wasabi.
Ja, klart jag har wasabi.
Ja, ja.
Jag brukar ha mycket wasabi.
ลาบไก่ลาบไก่
Ja.
ก็เป็นลาบไก่ที่
Den ligger här under.
ที่คนที่เวลาทำไปวัดก็จะจะจะไม่เหลือนะคะเพื่อนอันนี้คนเราไม่เยอะนะเหลือแน่นอนนะคะ ป้าดากินอร่อยไหมคะแกงแกงหนู
อร่อยค่ะ
แกงเขียวหวานอร่อยมากเลย
ถ้าเหลือถ้าถ้าเหลือห่อกลับได้ไหม
ได้นะคะ
ยอ
<laughs> ทานให้อร่อยนะคะป้าดา
ได้เลยค่ะแล้วต่อไปจะกินอะไรอ่ะกินลาบน้องนิดจะหน้าหน้าตาท่าทางโอ้โห
ลาบไก่ก็ไม่เหมือนใครนะไม่มีใครทำเหมือนหนูนะลาบไก่เนาะ
แซ่บมากเลย
พี่ดาหนูขอกระดาษหน่อยค่ะ
ต้องกินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมีนะคะลาบไก่คือจะเป็นสูตรของสกลนครนะคะเพื่อน
ขอขอเยอะๆ
อืม
ๆจะไม่เหมือนใครนะคะจะไม่เหมือนใครนะคะลาบไก่
หน่อยค่ะ เยอะๆหน่อย เช็ด
ทีนี้เราก็จะ มาดูคนสวย
Men man ska ha mycket soja för du ska egentligen doppa det i
เราทำไม ไม่นั่งตรงนั้นล่ะคะลูก
ตัวนี้อร่อยกว่า
soja.
อื ม
Då måste jag prova
กินอะไร
ลาบไก่ค่ะอร่อยมากเลย
ทำไมไม่กินข้าวเหนียวไม่กินข้าวเหนียวเหรอ
เดี๋ยวกินนี้ก่อน
Nej, det ska
อ๋อ
เดี๋ยว
du inte.
โอเค
ตามด้วยข้าว เหนียว
Utan titta, jag blandar som.
ชอบครัวนี้มากเลยนะคะอยากได้ครัวแบบนี้นะคะ
Så att det blandas med varann. Därför ska du ha mer soja.
ทีนี้อยากได้ครัวแบบนี้ครัวสวยมากนะคะนะคะเพื่อนๆ
Nej.
ใช่เราอยากได้ นั่น
Och så gör du så här.
ที่ดูดฟันที่
Så att det blir som en.
ดูดฟัน
โอ้เดี๋ยว นี่คือเรามา ถ่ายนะคะเพื่อนๆมาดูกันนะคะ เราจัดงานกันตรงนี้นะคะ เอ่อ
ท่านอาจารย์โยมเอาไว้ตรงนี้หรือว่าเอาไปไว้ตรงนู้น
ต้องถวายค่ะต้องถวายนะคะ ทีแรกพวกเราว่าจะจัดงานกันตรงนี้นะคะเพื่อนให้พระอาจารย์นั่งฉันข้างนอกแต่ว่าฝนตกนะคะเพื่อนฝนตกก็อากาศมันก็จะเย็นนะคะก็เลยต้องเข้าไปข้างในกันนะคะ มาดูค่ะว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูมุมนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่า ฝนตกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นเม็ดฝนไหม ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ฝนจะตกทั้งวันนะคะฝนจะตกทั้งวันนะคะเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆหน้าบ้านนะคะ บริเวณนี้ก็คือจะเป็น เอ่อของบ้านพี่คมคายหมดเลยนะคะเพื่อนๆเป็นโรงรถโรง ฆ่าสัตว์แล้วก็ โรงม้าโรงหมูโรงอะไรโรงเก็บรถแทรกเตอร์นะคะเพื่อน อันนั้นคือเป็นบ้านพักฤดูร้อนนะคะ ที่ตอนน้องชายแล้วก็ แล้วก็น้องเขยมาเขาก็อยู่ตรงนี้กันนะคะเพื่อนๆตรงหลังนี้เลยนะคะ ฝนตกฝนตกนะคะเพื่อนๆฝนตกฝนตกนะคะ
ฮัลโหล
เอ
เฮ้
๊
Vi är matglad. Vi är så Vi är så เฮียแต่ดีใจได้กินของอร่อย
อื ม เมียโซกล
ของคนสวย
อืมอืม
ขอบคุณค่ะ
ของคนสวยสมียาอ๋อใช่ใช่อร่อยมากเลยลูกลาบ
พักพักอืม อืม
ขอบคุณค่ะ สูตรไม่เหมือนใครนะ สูตรสกลนครสูตรหนูนะคะ ไม่เหมือนใคร
มันแตกต่างตรงไหนวะ
ลาบก็อร่อยอืม
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยไหม
Mac, Mac.
มาก
Så.
ออร่อยครับอร่อย
<laughs>
อร่อยมาก
ครับ
Du ska säga อร่อยครับ
Aroi kap.
ๆ
อ๋อ
ๆ
ยอ
Ja.
เอ่อ มี ผู้ชายอยู่คนเดียวนะคะ
Vad betyder det då?
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ
Mm.
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะนะคะ
อืม
มีมีอะไรจะฝากถึงแม่ไหม พี่คมคายเอามาทางนี้หน่อย
ฝากถึงบันงิวเด้อป้าแก้วอยู่ดีมีแห้งเด้อ รักษาดูแลสุขภาพอืม
ขอให้ผ่านพ้นโควิดประเทศไทยไปด้วยกันนะคะ
อืม
สู้สู้สู้นะคะ
อืม
ขอให้ทุกคนปลอด
คุณยาย
ใช่ปลอดภัย
ดูแล
มีความ
จากโควิด
ตัวเองเด้อ
สุขมีความสุขนะคะคุณยาย
ขอบคุณค่ะป้าดานะคะ
ป้าดูแลตัวเองเด้อ
คิดถึงนะคะแม่นะคะ วันนี้ลูกเอาบุญมาฝากคุณแม่นะคะ คุณแม่แก้วนะคะ คุณแม่แก้วชัยมงคลแล้วก็วันนี้นะคะ ลูกได้ทำบุญนะคะทำบุญทำอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้ให้กับเอ่อพี่ชายนะคะ
Är du gåta?
คือพี่ชายยนิดคือไม่สบายนะคะก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลวัน
Är du gåta du?
นี้ให้ทำให้พี่ชายของย
Gåta du?
Gråter?
นิดมีอาการดีขึ้นนะ
Nej.
<laughs> Jag känner du.
คะ ขอไอสาหายไวๆเด้อไอสาเด้อนะคะ
Jag är stark.
Eller?
ทำบุญก็นึกถึงนะ
Gott.
เป็น
นึกถึงไอสาเด้อ
Men det är jättegott med sushi.
อืมขนม
Jag brukar ofta köpa.
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ
Ibland gör jag sushi själv. Va?